เพราะทัศนคติที่ดี จะสร้างความเป็นเลิศให้กับองค์กร ครับสำหรับกิจกรรมที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับเป็นการพัฒนาหนึ่งในสามสมรรถนะของมหาวิทยาลัย คือเรื่องของทัศนคติสู่ความเป็นเลิศครับ ซึ่งทฤษฎีที่เราเอามาประยุกต์ใช้ในการออกแบบหลักสูตรของเวิร์กช็อปตัวนี้นะครับ ก็คือ Seven Habits ครับของ Stephen Covey นะครับ เอามาผสมผสานกับแนวคิดของ Six Hats Thinking นะครับของ Edward de Bono นะครับที่ท่านรู้จักกันดี ตอนเช้าเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมที่เป็นการทบทวนความรู้ การตีความของแต่ละบุคคลเนี่ยหลังจากที่ไปศึกษาด้วยตัวเองเนี่ยโดยใช้ตัวบอร์ดเกมแล้วก็ตัวบัตรคำนะครับ มา discuss กัน เกิดการแลกเปลี่ยนรู้แล้วก็ถ่ายทอดความรู้ออกมานะครับ แต่การจัดกระบวนการของเราจะเป็นลักษณะของการประชุมเชิงปฏิบัติการ เน้นเรื่องของการฝึกปฏิบัติประสบการณ์เป็นหลักครับ เราก็จะมีกิจกรรม สาม ฐานนะครับ เป็น tri mission นะครับ ก็คือกิจกรรม ทางอากาศ ทางบก และก็ทางน้ำนะครับ กิจกรรมทางอากาศ เป็นเรื่องของการวางแผนนะครับ รักษาให้ไข่ที่เป็นสิ่งที่เขาต้องปกป้องเนี่ยไม่ให้แตกก็คือโยนจากที่สูงมานั่นเองนะครับ ซึ่งในการโยนจากที่สูงเนี่ยเขาจะใช้อุปกรณ์อะไรก็ได้ แล้วก็จะต้องมีการสื่อสารกัน มีการวางแผนกัน ใช้ทั้งเรื่องของเออการตั้งเป้าหมายนะครับ แล้วเรื่องของการสื่อสาร แต่ละคนเนี่ยก็จะมีการสวมหมวกสีของแต่ละคน แล้วก็สวมบทบาทวิธีการคิดของหมวกแต่ละใบนะครับ แล้วก็ใช้ในการสื่อสารในกลุ่มให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด จากนั้นเนี่ยนะครับฐานทางบกเนี่ยเราจะใช้วิธีการขับรถ นะครับให้ตรงเป้าหมาย แต่ผู้บังคับรถเนี่ยก็จะเป็นคนที่ต้องปิดตานะครับ ปิดตาแล้วก็จะต้องมีคนที่ช่วยสื่อสาร นอกจากนั้นเนี่ยมันจะต้องมีการวางแผนกันนะครับ ซึ่งในการขับรถเนี่ยก็มีเงื่อนไขอยู่ว่าห้ามเหยียบไข่ ของทีมตนเอง แล้วก็เหยียบไข่ของทีมของเพื่อนนะครับ ซึ่ง ภารกิจที่มีเงื่อนไขต่างๆเนี่ยนะครับล้วนแต่เป็นภารกิจที่เราซ่อนเร้นโจทย์ ให้เขาได้เรียนรู้อุปนิสัยต่างๆเนี่ยเอาไว้ภายในนะครับ อย่างเช่น เรื่องของ win-win situation เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเขา เหยียบไข่เพื่อนก็แตก เหยียบไข่เราก็แตกล้วนแต่เสียคะแนนทั้งนั้นนะครับ ถ้าเขาเนี่ยมีการคิดแบบชนะชนะเนี่ย คิดได้ เขาก็จะไม่วางไข่ให้เป็นเหมือนกับกับดัก กับดักของตัวเองเป็นต้นนะครับ แต่จริงๆแล้วก็จะมีอีกหลายโจทย์ที่ซ่อนอยู่นะครับ ส่วนภารกิจที่สามนะครับเป็นภารกิจทางน้ำ ภารกิจทางน้ำเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของการคิดแบบ be proactive แล้วก็เรื่องของ push first thing ครับเราก็จะมีแผนที่ให้ให้สังเกตร่องน้ำว่า หินโสโครกอยู่ตรงไหนยังไงเพื่อให้เกิดการวางแผน นะครับ ซึ่งโจทย์ก็มีอยู่ว่า จะทำยังไงเนี่ยให้เรือของแต่ละคนเนี่ยไปได้ไกลที่สุดโดยวัดจากอะไรครับ วัดจากเชือกนะครับที่ผูกอยู่กับเรือ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาคิดก็คือหนึ่งเนี่ยเขาต้องมีการวางแผนว่า ถ้าเกิดเชือกของเขาเนี่ยมันสั้นกว่าที่เรือเขาจะไปได้ แล้วกลายเป็นข้อจำกัดเนี่ยเขาจะต้องทำยังไง นะครับ แล้วในการแก้ปัญหาเหล่านั้นเนี่ยมันต้องทำก่อนไหมก่อนที่จะปล่อยสิ่งต่างๆ ลงน้ำเพราะเมื่อสิ่งต่างๆ ลงน้ำไปแล้วเนี่ยการดึงกลับมาแก้ไขเนี่ยก็ไม่ได้แล้ว มันก็จะเป็นเรื่องของ push first thing first นะครับแต่ว่าในรายละเอียดของการปฏิบัติการเนี่ยเขาก็จะต้องวางแผน และโจทย์ที่มันซ่อนอยู่ข้างในอีกเยอะแยะมากมายเนี่ยก็จะทำให้เขาเรียนรู้ที่จะใช้นิสัยต่างๆ ในการแก้ปัญหา และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะกลับไปที่ห้อง นะครับ แล้วก็ไปทำการตกผลึกความรู้กัน ซึ่งในการตกผลึกความรู้เนี่ย เราจะเน้นให้เขาสร้างองค์ความรู้จากประสบการณ์ที่เขาได้ผ่านมาตอนเช้าด้วยตนเองครับ แล้วก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันต่อยอดกันทำให้การเรียนรู้เนี่ยมันเป็น double loop เราได้เรียนรู้จากวงของเพื่อนตัวเอง โดยใช้บทบาทในหมวกที่ตัวเองสวมอยู่ เป็นการสื่อสารเป็นหลักในการสื่อสารแทนตัวเองนะครับ เขาก็จะได้เรียนรู้ฝึกฝนในเรื่องของ Six Hats Thinking ไปในตัวด้วย แล้วก็discuss กัน ด้วยโจทย์ที่บอกว่า ถ้ามีเวลาหนึ่งวันแล้วเขาจะต้องออกแบบให้เจ้าหน้าที่ในหน่วยงานของเขา ให้ได้ความรู้ในเรื่องของ Six Hats Thinking แล้วก็ Seven Habits และนำไปสู่ทัศนคติสู่ความเป็นเลิศได้เนี่ยเขาจะทำยังไง By product เราอาจจะได้แผนการพัฒนาเจ้าหน้าที่ดีๆ โดยที่ผู้ไปพัฒนาก็เป็นหัวหน้าหน่วยงานของเขาเองก็ได้ครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นกิจกรรมในวันนี้นะครับ
ค่ะกิจกรรมนี้นะคะที่ได้ก็คือ หนึ่ง ได้รู้บทบาทว่า เราเนี่ยควรจะใช้แนวคิดแบบไหนในการบริหารค่ะ คือมันมีหลายมุมมองเนาะบางทีเราเป็นหัวหน้างานเนี่ยเราจะมองแค่มุมมองเดียว อาจจะไม่ครอบคลุมในความรู้สึกของลูกน้องหรือแนวคิดของลูกน้อง ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นกิจกรรมที่สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ ให้โอกาสลูกน้อง โอกาสในการทำงานมากขึ้น มองมุมมองได้หลายด้าน อาจจะเป็น สามร้อยหกสิบ องศาด้วยซ้ำนะคะ
สิ่งที่สังเกตเห็นในวันนี้นะครับ ก็จะเห็นผู้เข้าร่วมเนี่ยมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ มีการแสดงความคิดเห็น มีความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจในการแก้โจทย์ ซึ่งอันนี้ครับเป็นการสร้างความสามัคคี และสุดท้ายนะครับ สิ่งที่อยากฝากไว้ก็คืออยากให้ผู้เข้าร่วมอบรมในวันนี้ครับ เอาความรู้ที่ได้ในวันนี้ หรือการแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากเพื่อนที่มาแลกเปลี่ยนกันเนี่ยนำไปปฏิบัติใช้งานจริงในสำนักงานตนเองนะครับ กับลูกน้องตนเอง แล้วก็ไปพัฒนาในหน่วยงานให้ดียิ่งขึ้น